นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ดีเหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดง สีเลือดหมู สีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำ สีม่วงแก่ สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอโบฤษีสอเสือหอหีบรอจราเอาอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลขศูนย์เลขสามและเลขหนึ่ง Mindset วันนี้ สุนทรภู่จากวรรณกรรมพระอภัยมณีรจนาไว้ว่า มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ